กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox แล้วก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Wild West นะผมนะ หรือว่าเป็น map แนวคาวบอยท่านผู้ชมเคยเล่นRed Dead Online ไหม Red Dead Redemption Online 2 อ่ะ เออ มันจะให้อารมณ์ประมาณนั้นเลย ให้เลือกเป็นฝั่งพลเมืองดี แล้วก็ให้เลือกเป็นฝั่ง outlaw หรือว่าคนนอกกฎหมายนะผมนะ ซึ่งผมจะเลือกเป็น ฝั่งนายอำเภอหรือว่าเป็น คนธรรมดาหรือว่าเป็นคาวบอยนั่นแหละท่านผู้ชมนะโอเค นี่ บรรยากาศเมืองก็จะเป็นประมาณนี้เลย รู้สึกว่าใน map นี้นะ คนไทยน่าจะเล่นอยู่นะ เล่นเยอะเลยแหละนะผมนะ คือ ก็ได้ยินข่าวว่า map นี้มันก็เพิ่งอัปเดตนะผมก็มาเปิดแบบว่าเปิดประสบการณ์เล่น map นี้ครั้งแรกเลย โอเค มา ซึ่งเขาบอกว่าระบบอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ปุ่มไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่มและระบบอะไรเนี่ย คือมันจะเหมือนกับ Red Dead มากนะผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าต่อยตีอะไรพวกนี้ใช่ปะ เฮ้ยต่อยตีตัวRed Dead เนี่ยน่าจะเป็นตัว R นะครับผมนะ โอเค ไหน backpack เนี่ย ก็ไม่มีอะไร โอเค ผมเวล0นะตอนนี้ อ๋อ มันน่าจะมีการฟาร์ม โอเค การฟาร์ม ผมต้องไปเหมืองใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยไป ขุดแร่ที่มีชื่อว่า Uncut Ruby นะผมนะ โอเค ซึ่งผมกดเข้ามา ผมกดไปโดนตัว T นะผม มันจะมีการแต่งตัวเลยนะ เออ ก็สามารถ roleplay กันได้นะเนี่ย แล้วผมจะเอาเป็นแบบจัดฟันแล้วกันท่านผู้ชมนะ โอเค อ๋อ อันนี้มีแว่นเนี่ยเอ้ย แว่นเท่จัดเลย โอเค มีผ้าปิดปากอะไรเท่มาก มีหมวกด้วยนะผมท่านผู้ชมนะ มีหมวกคาวบอย มีหมวก มีตัวละครใน Red Dead ปะเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเหมือนกับหมวกจอห์นมาร์ตันยังไงเนี่ย นี่มันโคตรเหมือนเลยนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันหมวกของไอ้ดัสเวนดาลินนี่ว่า อันนี้หมวกของไอ้อาเธอร์ปะไม่น่าจะใช่คัน หมวกของอาเธอร์เนี่ยคือมันจะมีเชือกแบบนี้เอ้ย นี่ไง นี่หมวกของอาเธอร์นะผมนะ นี่นะ แบบนี้เลย รู้สึกว่าจะเห็นหมวกของไมก้าเนี่ยเมื่อกี้ โอเค อันนี้จะเป็นระบบการแต่งตัวนะผมนะ หรือว่าชิป หรือว่าเสื้อนั่นเองนะผมนะ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา roleplay เป็นอาเธอร์แล้วผมนะ โอเค เอาไหน โอเค ใส่กางเกงนี่แหละ น่าจะเหมือนกับอาเธอร์ที่สุดละ คุณมอร์แกนไง อันนี้ซองปืนใช่ปะ ผมขอเป็นอันที่2แล้วกันนะผมนะ อยากเป็นนายอำเภอ อันนี้ก็จะเป็นพวกเซ็ตใช่ไหมอ๋อ พวกเซ็ต พวกสูท เราสามารถที่จะใส่ได้ โอเค งั้นผมจะไป ฟาร์มเวลแล้วกันนะผมนะ คือไม่ใช่ฟาร์มเวล เขาบอกว่ามันเป็น quest อะนะ เราต้องทำตาม quest ถ้าแบบว่าอยากเก่งอะไรขึ้น โอเคนะ อันนี้อะไรในกล่องทองเนี่ย น่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมืออะไรอย่างหรือเปล่า ไม่รู้อะ โอเค เข้าไปในเมือง โอ้โห ทำไมมันมืดจัง ในนี้มืดจังเลยนะ โอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นทางตันโอเคเราลงทางรถโอเคกดตัว B นะผมนะมันจะเป็นbackpack ของเรา ซึ่งโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่ทำไมมันขึ้นรูปกะโหลกอยู่ต่อหน้าน่าจะเป็นพวกเอาลอเปล่าเนี่ย หมดแล้วกันพี่เอ้า เฮ้ยท่านผู้ชมผมจัดการเอาลอได้ปะ ไอ้นี่มันเป็นเอาลอนะเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการได้แล้วได้ตังค์เนี่ย โอเค งั้นผมก็จะมา ขุดแร่นะผมนะเขาบอกว่าให้ขุดแร่ ขุดแร่แล้วไอ แร่ที่มีชื่อว่า คัสอะไรสักอย่างเนี่ย คัสรูดี้เนี่ยผมนะคัสรูบี้ คัสรูบี้มันจะออกมานะผมนะ ซึ่งผมขุดมาได้ประมาณหนึ่งที่นะมันก็ยังไม่ออกเลยน่าจะมี rate drop ของมันแหละน่าจะเป็น rate drop ที่ยากนะโอเค ตอนนี้ผมมาขุด copper นะผมนะ ว่าเป็น ลวดทองแดงนั่นเอง รู้สึกว่ามัน จะ drop ตามพวกไอ้ copper นะ ไอเนี้ย นี่ไง drop มาแล้วนี่ไง uncut ruby เนี่ยนะผมเนี่ยโอเค ชื่อโคตรเท่ แล้วผมขออนุญาตขุดแป๊บหนึ่งนะผมนะ โอ้โหผมเดินลงมาอีกเนี่ยเหมืองสุดท้ายนี่มันจะอยู่แบบโอ้โหมีลำธารตัดเชื่อมต่ออะไรมันกันมาได้ โอเค ขุดไป ขุดต่อขุดทอง ขุดทองอย่าไปขุดทองเพื่อนนะ นะผม โอเค ผมได้แร่อะไรมาก็ไม่รู้นะผม มันเป็นสีอะไรวะจะสีฟ้าก็ไม่ใช่อ่ะ สีม่วงอ่อนมาเนี่ยไอ้แร่ uncut อะไรมันก็จะเป็นสีทองแดงอ่ะนะผมน่าจะเป็นแร่ทองแดงแหละ uncut อ่ะ โอเค นะผมก็มีโค อันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ ตอนนี้มันครบไปแล้ว โอเคเอาเดี๋ยวอันนี้มันออก โอเค คือเราสามารถที่จะ drop พวกแบบว่าพวกแร่พวกอะไรได้นะ ถ้าสมมติว่ามากับเพื่อนก็ drop ให้เพื่อนได้นะถ้าสมมติว่าอยากจะช่วยเพื่อนฟาร์มอะไรมาเนี่ยโอเค quest ต่อไปเขาบอกว่าให้ไปแบบว่าไปล่า กวางนะผมนะ6ตัว โอเค ผมก็จะไปทำการล่ากวางนะผมนะ แต่ว่าก่อนที่ไปล่าโอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็น เรดเดด อะเอาจริง ไอ้เหี้ย ทำภาพมาโคตรดีนะผมนะระบบอะไรอีกโอ้โห ใน Roblox นี่มันจะมีสัก map เปล่าวะที่แบบว่าใส่ใจอะไรขนาดนี้ ก็คือแบบแสงสีเสียงแบบโอ้โหแบบยุคคาวบอยชัดอะนึกว่า RedM นะผมนะโอเค แล้วเราก็จะมาขายของกันใช่ไหม sell all หรือว่าขายหมดเลยโอเค โอ้ทั้งหมดได้ 3,000 นะผมนะ โอเคไหน จะมาลองซื้อของอันนี้ก็จะเป็นแคมป์อ๋อเราสามารถที่ไปตั้งแคมป์กับเพื่อนได้นะ นี่ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลอันนี้จะเป็นบ่วงบาศนะผมนะหรือว่าเชือกนั่นเอง ของอะไรก็จะมีเยอะแยะนะผมนะน่าจะมีอาชีพตัดไม้ได้ปะเพราะว่าผมเห็นขวานนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนกันสักหน่อยนะผม เอาแล้วไอ้นี่มันมาตกอะไรตรงนี้วะ What the fuck เฮ้ย เฮ้ยหมอนี่มันเป็นพวกเอาลอนี่หว่าท่านผู้ชม ไป งั้นผมขอจัดการพวกเอาลอสักประเดี๋ยวนะผม เกลียดพวกมึงมาก เฮ้ยเอ้ยอุ้ยมันใช้ปืนอะไรวะทำไมมันแรงขนาดนั้นนะปืนผมเขาเชี่ย25ปืนมันน่าจะมา50กว่า โอเค ก็เข้ามาร้านปืนโอ้ เขาทำวอลเปอร์ทำแบบ อะไรมาดีอยู่นะเนี่ยนะผมนะ ทำโมเดลร้านทำอะไรเนี่ย นี่ก็จะเป็นทางด้านของพวกspecial นะผมนะของที่แนะนำให้ซื้อใช่ไหม โอเคพวกแรงเชสเตอร์รีวอเวอร์อะไรก็มีอันนี้ก็จะเป็นพวกไรเฟิลนะผมนะว่า จำพวก snipe นะอันนี้ก็ราคา 1,000 น้อยที่สุด ความแรงนี่น่าจะอยู่ที่ราคาแล้วแหละผมว่า ของผมมันน่าจะกากที่สุดแค่ 1,000 น่ะโอ้โหมันตก rate มากกว่าเพื่อนเลย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะไปล่ากวางนะผมนะ ใช้ฝีมือเข้าสู้ดีกว่า มาแต่ละตัว <laughs> มาแต่ละตัว โอ้โห750คงไม่ไหวผมขอซื้อ100เลยแล้วกันอันนี้มันไม่น่าจะใช่ม้าน่าจะเป็นลามากกว่านะผมนะ ไอ้เชี่ยมันจะขี่ยังไงวะโอ้โหแล้วดู speed ให้มาแค่3หลอด เฮ้ย speed หรือ stamina วะน่าจะเป็น stamina แหละเมื่อกี้ ผมพับหน้าจอเร็วเกินไหมไม่อ่านไม่ทันโอเค เอ้ยมันก็ขี่ได้อยู่นี่หว่า เพราะมันตัวเล็กอะผมต้องไปซื้ออานสีป่ะเอ้ยเดี๋ยว ว่าผมต้องไปซื้ออานแล้วนะท่านผู้ชม คือขี่โอ้โหไม่ ขับยากมากกูนึกว่าขับมอไซค์โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในป่าโลโนกแล้วนะผมนะซึ่งเราจะเจอพวกเมอร์ฟี่หรือไม่หรือเราจะเจอพวกสกินเนอร์ ไม่เจอนะผมนะเกือบเจอจระเข้เมื่อกี้เกือบคาบตูดผมแล้วโอ้โห อะไรกัน ไม่ได้ว่าตอนกลางคืนนี่คือแบบมันมืดเกินไปอ่ะนะผมนะผมอยากจะให้เขาไอใส่แสง พระจันทร์ เฮ้ย เฮ้ย ทำละเอียดแม้กระทั่ง
ผมเดินผ่านพงหญ้า
และมีการขยับด้วยโอ้โหโคตรเท่แล้วเข้ามาในแบบในบ้านเนี่ยคือแบบเสียงฝนหายนะอย่างกับชีวิตจริงโอ้ทำมาโคตรดี อันนี้ผมก็จะมาซื้อทอสนะผมนะคือกลางคืนเนี่ยมันมืดเกินไป โอเคไม่รู้ว่าจะช่วยได้แค่ไหนนะ ว่าน่าจะช่วยหรือมั้ง โอเค ซื้อเชือกได้ปะเผื่อเจอคนร้าย ไม่รู้ว่าจะมีจังหวะที่แบบว่าได้ผูกเขาหรือเปล่า อันนี้เขาน่าจะเป็นการให้ขวานแล้วนะผมนะ เอาไปจามต้นไม้ มันน่าจะมีการ อาชีพแบบว่าช่างไม้ช่างอะไรใช่ปะ ผมว่านะ น่าจะมีแน่แหละ คือแบบทำขวานมาเยอะเกินนะ ผมลองสับต้นไม้หน้าร้านขายของดูดิ สับละ สับอีก สับอีก โอ้โห เอฟเฟกต์การสับนี่คือมันแบบสุดยอดจริงๆนะผมเนี่ย เฮ้ยแต่ผมยอมตรงที่แบบ มันมีหมวกของอาร์เธอร์ด้วย คือแบบ เจ้าของ map น่าจะชอบ Red Dead Redemption 2 มากเลยนะเนี่ย ใส่ใจถึงขนาดนี้ก็ดีแล้วแหละนะผมเนี่ย ทำมาฮิวใจ คนที่แบบว่าไม่มีตังค์ซื้อ Red Dead โอเค อ๋อ คือมันเก็บท่อนซุงอย่างนี้เลย เก็บเข้ากระเป๋าเล็กๆกันนะ เห็นนะผมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวอันที่ตกไปตรงนั้นนะ คือเราจะเอายังไง อ๋อ อ๋อ นี่มันจมน้ำ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย คือท่านผู้ชม คือมันทำเอฟเฟกต์น้ำอะไรมาแบบดีมากเลยนะ โห คือไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มยักษ์นะเนี่ย แต่เขาบอกว่า map นี้ก็คือแบบว่ามันอัปเดตช้าใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะใช่นะ คือเขาอัปเดตทีก็น่าจะเป็นแบบ สำคัญเลยอะ อัพของเข้ามาเยอะ โอ้โห และดูเป็นทางด้านของแบบ เริ่มจากตอนเช้าประมาณตีสี่อะ โห แล้วหมอกโคตรโหด คือไม่ใช่เลยนะ มันสวยอะ ผมคิดว่าเมืองที่ผมอยู่เมื่อกี้น่าจะเป็นเมืองสตรอเบอรี่นะ แต่ตอนนี้ผมเจอกวางนะท่านผู้ชม จะล่ามันนะ โป้งเข้าหัวนะเดียวจอดเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว แต่ผมได้ยินเสียงปืนนะเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้า แล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย ไอเหลืองมันเอาของผม โอ้โห ชิวเล็งตั้งนาน โอ้โห มากับม้าพยุทธของเรา ม้าพยุทธของเขา ม้าพยุทธของเราอะไรล่ะ เชีย เราก็จะก้มหน้าหา ก้มหน้าล่าอีก ขึ้นมาตรงนี้ อ๋อ น่าจะเป็นแบบว่าซุ้มอะ ซุ้มไม่ยิงสัตว์อะ เผื่อสัตว์กลัวเรามันหนีอะไรอย่างงี้ โอ้ เฮ้ย แล้วมันเล็งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วไอ้เหลืองมันเล็งอะไรท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มองไกลๆกูนึกว่าหมา ที่ไหนได้หมีนี่ว่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมผมขอหนีก่อน โอ้โห ตบครั้งเดียวเกือบแตก มันตบแรงขนาดนั้นวะ โห ถ้าตบแรงขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องซุ่ม โอ้โห ไอ้เหลืองแตก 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 โอ้ไม่แล้ว เมื่อกี้ไอ้เหลืองมันโดนไอ้หมีตบนะผมยิงซ้ำเลยอะ เผื่อแบบว่าของมันตกนะ แต่ว่ามันก็ไม่ตายนะ เพราะว่ามันไม่ได้เปิดPVP ครับผมนะ หรือเปล่าวะ หรือผมยิงไม่โดนหรือยังไงวะ น่าจะไม่เปิด PVP แหละไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจไม่แต่ผมเห็นหมีแล้วโอ้โห ยิงครั้งนึงแล้วผมหนีเลยเพราะมันตามสุดจริงนะไอหมีพวกเนี้ย โอ้โหคือเสียงหมีคือแบบร้องแบบน่ากลัวมาก เฮ้ยไอเหลืองโดนตบอะ แล้วไปไหนอีกเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันกระหน่ำยิงหมีท่านผู้ชมนะ ช็อตนี้ไงยังไง เอา เอา เอาไอเหลืองไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเห็นแต่หมีเอ้ยเดี๋ยวผมสังหารหมีได้เมื่อกี้ เอาไหนอีกไหนอีกเอาไอเหลืองแตกไอเหลืองแตกไอเหลืองแตกท่านผู้ชมไอเหลืองแตก โอเค มันโอ้โหโอ้คือถ้าสมมติว่าเราตายในของเราจะตกเลยโอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ พวกที่เล่นเป็นสายอาชญากรหรือว่าเป็นโจรเนี่ยก็ยิงคนที่แบบว่ามาฟาร์มได้เลย ก็อย่างนี้ผมว่ามันก็ เป็น อะไรที่ท้าทายเหมือนกันนะ เออใช่มันน่าจะแบบทำให้เกมดีขึ้น เจออีกแล้วอะ ไม่ยิงไม่โดนเอ้าเข้า35อยู่ ถ้ายิงใส่หัวครั้งเดียวมันจะตายเปล่าวะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเขาทำระบบหัวมันหรือเปล่า ถ้าแบบว่า แบบให้เราตามยิงเลือดประมาณ500 กดออกเกมแล้วเนี่ยนะผม ไอ้นี่มันกำลังจะวิ่งหนีใช่ไหมนี่ไงยิงตูดโอ้โหไม่ฮะ โดนยิงกันนะ ยังไม่ตุยก่อนแล้วมันเลือดเท่าไหร่เนี่ย ปืนแลงเชสเตอร์ยิงไม่ตาย โอเคคือมัน เลือดมันน่าจะประมาณ70นะผมนะไอ้พวกกวงพวกเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอา ระบบน้ำมันก็จะทำมาสมจริงเกินไปบางทีนะผมเนี่ย นี่คือแบบน้ำแบบสวยนะโอเคผมเจอแล้วตัวนี้เนี่ย ยิงเข้าหัวตัวนี้โอ้โหเฮ้ย ยิงเข้าหัวเขาเกียร10ตายเลยนะผมท่านผู้ชม โอเคเขาทำระบบ headshot มาอยู่นะผมเนี่ย ก็น่าจะดีอยู่นะในการ PVP แล้วก็ในการแบบล่าสัตว์ คือแบบเปิดโอกาสให้คนที่แบบว่าปืนไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ฟาร์มง่ายๆเนี่ยได้วัดความแม่นของตัวเองด้วย โอเคจะรอเฮ้ยผมเจอแล้วท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเดี๋ยวขออีกนัดขออีกนัดขออีกนัดมันแตกเลย ยิงเขายิง นี่ไงตายไปแล้ว โอเค ศพที่2ไหนลองยิงไม้นั่นเลย ไม่ยิงไม่ได้ปะเขาบอกว่า <laughs> มันยิงไม่ได้นะมันเป็นม้าของเพื่อนอะไรสักอย่าง ขึ้นบอกเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็หา ไอ้เจ้ากวางเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยมันซุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะท่านผู้ชม เฮ้ยผมยิงเลย เข้าหัวไอ้ไงโอ้โหเข้าหัวเต็มๆเลย อะไรจะแม่นขนาดนั้นน้องบ่าว แล้วก็สกินของเดีย หนังของเบียร์เนี่ยมันอร่อยจริงๆเฮ้ยตอนนี้ท่านผู้ชมผมเจอแล้วนะคือแบบเวลาเริ่มเช้ามืดแล้วผมนะเฮ้ยเช้ามืดเลยนะ เริ่มแบบว่าเริ่มมืดอีกแล้วนะผมนะบรรยากาศโอ้โหล่าตั้งแต่ มืดของอีกวันเช้ามืดของอีกวันจนมาถึง ไม่กี่ทุ่ม เฮ้ยอ๋อมันคืออ๋อคือมันแบบว่ามันจะมีโอกาส drop แบบว่า drop เขา drop อะไรอย่างนี้มันด้วยใช่ไหมเนี่ย ก็ดีอยู่นะผมนะ น่าจะเป็นแบบว่ากิมมิกเล็กๆน้อยๆนะผมนะ ก็แบบว่าถ้าสมมุติว่าเรายิงเขามาเนี่ยคือเราก็จะเอาไปขายได้หลายตังค์อะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปขายดูนะผมนะ โอเค ก็ complete แล้วนะผมนะไม่ complete อะไรล่ะก็ ทำสำเร็จแล้วนะผมนะ โอเค ทำ mission เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปขายของนะผมนะ มันร่มรื่นซะจริงๆนะร่มรื่นเกินไปร่มรื่นก็ เฮ้ยคือแบบว่ามันทำระบบไอ้ NPC ชาวเมืองมาได้ดีอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ น่าจะเป็น map ที่แบบว่าทำมาจริงๆอ่ะเฮ้ยดูคือผมเห็นกังหันน้ำครั้งแรกอ่ะผมรู้เลยว่ามันเป็นเมืองสตรอเบอรี่ไหม ใน Red Dead Redemption อ่ะเออเมืองสตรอเบอรี่ในชีวิตจริงมันมีเปล่าวะ ถ้ามีเนี่ยมันคงจะเป็นเมืองที่แบบว่าสวยมากๆโอเคงั้นผมจะลองขายอ๋อนี่ไงมันมีแบบว่า rate drop ด้วยท่านผู้ชมนี่นะ คือหนังกวางเนี่ยคือมันจะอยู่ในระดับ rare แล้วพวกนี้น่าจะอยู่ในระดับแบบว่า common หมดเลยนะ ไอ้พวกเนื้อและพวกหนังเนี่ยผมเนี่ย ไอ้พวกพื้นหลังแบบว่า เป็นสีเทา พื้นหลังสีฟ้าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง อาการล่าครั้งนี้ผมก็ได้มา 2,000 นะผมเนี่ย โอเคซึ่งเกมนี้มันก็จะมีอาชีพให้เลือกด้วยนะ เราสามารถที่เลือกเป็นอาชีพอะไรก็ได้อย่างอาชีพหมอนี่ก็ต้องเสียประมาณ399 Robux อันนี้ก็จะเป็น อาชีพ อะไรวะ นายอำเภอนะผมนะนี่นะ อ๋อนายอำเภอ เขาก็จะให้กระบองมาด้วยแล้วก็เป็นทางด้านของ กุญแจมือนะผมนะ โอเค กระบองนี่มันแรงหรือเปล่าวะ ก็ยังอยากจะหาคนฟาดอยู่นะ เข้ามาในบาร์นะผมนะเข้ามาในร้านเหล้าเนี่ยก็จะเป็น ทางด้านของ อาชีพเด็กเสิร์ฟ โอเค อ๋อนี่ Give to player อ๋อมันสามารถให้แต่แบบ พวกแบบผู้เล่นได้เท่านั้นนะผมนะไปกดตัว E ให้เขาอย่างนี้เหรอ ให้ของว่าเขาจะซื้อหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเขาซื้อเนี่ยเราก็จะได้ตังค์นะผมนะ อย่างเช่นคนนี้ไม่ซื้อ โอเค อะไรขอซื้อผมได้หรือเปล่าฮะ คุณผู้หญิง ที่นี่เนี่ยก็น่าจะเป็นธนาคารนะเนี่ย นายธนาคาร มันมีเปล่าเฮ้ยมันมีนายธนาคารจริงด้วยปะ โอเคเว้ยทำมาโมเดลสเกลอะไรดีนะเนี่ย ไหน Open Bank ดูดิ Open Bank อ๋อคือมันเป็นที่ฝากของอะไรประมาณนี้ แล้วมันมีการปล้นหรือเปล่าวะต้องมีแหละเฮ้ยนี่ไง ไอ้เชี่ยนี่ไงไอ้ pick lock ท่านผู้ชมนะคือโอ้โหอ้าวมันมีการปล้นนี่ไงทุบเลยเฮ้ยค่าหัวผมขึ้น263เฮ้ยแล้วมีคนยิงได้ปะใครวะเฮ้ย ไอ้เชี่ยกาดยิงว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย NPC ยิงนะก็ว่าอยู่ ใครยิงผู้เล่นด้วยกันน่าจะไม่ยิงกันนะผมนะ นอกจากคนมันจะจังไรจริงๆอ่ะไม่งั้นน่าจะเป็นพวกด้วยกันแค่นั้นหรือว่าเป็นพวกแบบนายอำเภอไม่ใคร เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวไอ้นี่มันค่าหัว88แล้วผมยิงมันตายเลยมันบอกว่า no no มันบอกว่าไม่ผมน่าจะฆ่าโจรด้วยกันนะผมไม่น่าเลยป่ะจุดจบโจรฆ่าโจรสุดท้ายโดนโจรฆ่า นะผมนะโอ้โหไม่เคย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ยท่านผู้ชมนะถ้าสมมุติว่ามันมีคำหยาบเยอะเกินผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ก็ยังว่านะอรรถรสอ่ะคือผมแบบชอบมากๆเกมคาวบอยแต่ในคลิปนี้ไม่มีนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย